เงินที่ได้รับเยียวยาหรือเงินที่ได้รับอุดหนุนส่งเสริมระดับการจ้างงานเนี่ยได้รับยกเว้นไม่ต้องรวมเป็นเงินได้แต่ว่าก็มีข้อแม้กฎหมายว่าห้ามนำไปถือเป็นรายจ่ายด้วยหลายคนก็บ่นว่าโอ้ถ้าให้แล้วเงื่อนไขเยอะอย่างเงี้ยไม่รับซะดีกว่านะครับรับเถอะเราแค่อ่านกฎหมายให้เข้าใจนะครับแล้วก็ใช้ให้ถูกต้องนะ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยพวกเรานักบัญชีเนี่ยนะครับจะต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือ 1 ตัวกฎหมายแล้วก็มติครม.ที่เกี่ยวข้องเรื่องที่ 2 ก็คือเงื่อนไขตามกฎหมายแล้วก็สิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับเรื่องที่ 3 ก็เป็นเรื่องของการบันทึกบัญชีนะครับบางทีได้รับมาแล้วจะบันทึกบัญชีกันแบบไหนดีแล้วก็สุดท้ายการจัดการทางภาษีและแก้ไขปัญหาที่ผิดพลาดหลายคนไปลงไว้แล้วอาจจะผิดพลาดเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างนะครับผ่อนหนักเป็นเบาเงินก้อนแรกที่ได้จากประกันสังคมเรียกว่าเงินเยียวยาเงินก้อนที่2เราเรียกว่าเงินรักษาระดับการจ้างงานจากกรมการจัดหางานซึ่งได้3เดือนพฤศจิกา64ธันวา64และมกรา65ฉะนั้นก็กลายเป็น2ก้อนก้อนแรกเยียวยาประกันสังคมก้อนที่2กรมการจัดหางานฉะนั้นผมลองยกตัวอย่างว่าถ้าเราได้เต็มๆเลยก้อนแรกก็ 600,000 ก้อนที่2ในรอบปี64ก็ได้ 1.2 ล้าน ซึ่งเงินส่วนนี้เนี่ยนะครับเป็นไปตามมติครม.วันที่24มกราคม2565เนี่ยบอกว่าจะยกเว้นเงินได้ดังกล่าวเนี่ยไม่ต้องรวมเพื่อเสียภาษีฉะนั้นเงินได้2ก้อนเนี่ยจะได้รับยกเว้นฉะนั้นเมื่อคุณได้รับเงินเยียวยาจากประกันสังคมเนี่ย 600,000 บาทคุณก็จะลงบันทึกบัญชีเป็นเดบิตธนาคารเครดิตรายได้อื่นและพอถึงสิ้นปีก็ไปกรอกในแบบภงด50เนี่ยในหน้า3นะครับข้อ13ว่ารายได้ที่ได้รับยกเว้นอีก 600,000 ทางภาษีก็จะรายได้ก็น้อยลงฉะนั้นนี่คือเงินก้อนแรกเงินเยียวยาเงินเยียวยาก้อนแรกที่ได้จากประกันสังคมเนี่ยแม้ว่าคุณจะจ่ายในรอบบัญชีที่ได้รับเนี่ยก็ไม่มีข้อห้ามแต่อย่างใดฉะนั้นเงินก้อนนี้เนี่ยคุณสามารถบันทึกเป็นรายได้และเอาไปหักออกในภงด50ได้เลยไม่ต้องคำนึงนะครับว่าจะเป็นรายจ่ายของปีไหน แต่เงินก้อนที่2เนี่ยก็บอกว่าการรักษาระดับการจ้างงานเนี่ยเราได้รับในเดือนพฤศจิกา 600,000 เดือนธันวา 600,000 รวมเป็น 1.2 ล้านเนี่ยมันจะมีกฎหมายยกเว้นไม่ต้องรวมเป็นรายได้เช่นเดียวกันฉะนั้นคุณก็บันทึกบัญชีเดบิตธนาคารเครดิตรายได้อื่นวงเล็บว่ารักษาระดับการจ้างงานหรือ SME สมมติว่าทั้ง2เดือนเนี่ย 1.2 ล้าน แล้วพอถึงสิ้นปีก็ไปกรอกในแบบภงด50เนี่ยในหน้า3ข้อ13เหมือนกันว่าเป็นรายได้ที่ได้รับยกเว้นตามมติครม.เนี่ย 1.2 ล้านก็หักออกเพียงแต่ว่าเงินก้อนที่2เนี่ยถ้าคุณนำไปเป็นรายจ่ายในรอบบัญชีที่ได้รับนั่นหมายความว่าพฤศจิกา64ธันวา64ได้รับมาเดือนละ 600,000 แล้วเราเอาไปเป็นรายจ่ายไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินเดือนพนักงานเป็นรายจ่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาบอกไอ้รายจ่ายเหล่านี้เนี่ยจะเป็นรายจ่ายต้องห้ามนำไปถือเป็นรายจ่ายแสดงว่าในเดือนพฤศจิกาได้รับเงินจากกรมแรงงานมาเนี่ย 600,000 ธันวาอีก 600,000 1.2 ล้านเนี่ยแล้วคุณไปจ่ายเงินเดือนเอาง่ายๆว่าคุณไปจ่ายเงินเดือนพนักงานเนี่ยเงินเดือนนั้นเนี่ยก็ลงเดบิตเงินเดือนแล้วก็เครดิตธนาคารออกแต่พอถึงสิ้นปีต้องไปกรอกในแบบภงด50ไปบวกกับรายจ่ายเพราะถือเป็นรายจ่ายต้องห้าม 1.2 ล้าน ฉะนั้นใครที่ ยื่นแบบไปแล้วแล้วไม่ได้นำไปบวกกลับเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับหรือต้องไปแก้ไขปรับปรุงแบบเสียใหม่ให้ถูกต้องก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ประเมินหรือใครที่บอกว่าจ่ายไปแล้วเนี่ยแต่ว่าสรรพากรจะรู้ได้ยังไงว่าเราเอาเงิน1.2 ล้านเนี่ยที่ได้รับมาก้อนที่2เนี่ยแล้วไปเป็นรายจ่ายในรอบปี64สรรพากรจะรู้ได้ยังไงก็เขาจะดูออกนะครับว่าเงินที่ได้รับสมมุติว่าในบัญชีเงินสดหรือบัญชีธนาคารของเราเนี่ยมันมีเงินไม่ถึง1.2 ล้านที่ได้รับมาจากกรมจัดหางานเนี่ยก็แสดงว่าคุณนำเงินนั้นไปจ่ายแล้วฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะยืนยันว่าแม้คุณจะจ่ายไปจริงแต่คุณบอกว่าเอ๊ะยังไม่ได้จ่ายเลยนะแสดงว่าเงินในบัญชีของคุณเนี่ยในธนาคารของคุณเนี่ยต้องมีมากกว่า1.2 ล้าน เวลาสรรพากรมาถามเราก็บอกว่านี่ไงเงินที่ได้มา1.2 ล้านยังไม่ได้จ่ายเลยยังค้างอยู่ในบัญชีนี่ก็คือเป็นวิธีแก้ปัญหาก็ต้องพิสูจน์ต่อเจ้าหน้าที่ว่างบของเราณ31 ธันวาคม 64เนี่ยยังมีเงินคงเหลืออยู่ในบัญชี1.2 ล้านหรือมากกว่า1.2 ล้านเราก็บอกว่าเนี่ยคือเงินที่ได้รับแล้วเรายังไม่ได้เอาไปจ่ายนั่นคือทางแก้ปัญหาหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือให้นำไปลงไว้เป็นกำไรสะสมซึ่งอันนี้ก็เป็นทางแก้ปัญหาแบบกำปั้นทุบดินว่าเดบิตธนาคารแล้วเครดิตกำไรสะสม1.2 ล้านซึ่งต้องไปคุยอีกว่าผู้สอบบัญชีเขาจะแย้งเห็นแย้งไหมเพราะผิดมาตรฐานบัญชีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นงบใหญ่ๆเนี่ยก็ถือว่าไม่มีสาระสำคัญก็อาจจะเปิดเผยไว้หน่อยนึงในหมายเหตุว่าเงินเนี่ยโอนเข้าส่วนของผู้ถือหุ้นไปแล้วเราไม่ได้เอามาเป็นรายจ่ายฉะนั้นก็ให้ดูวิธีแก้ไขปัญหาการแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับรวมทั้งการบันทึกบัญชีเนี่ยสำหรับนักบัญชีถ้าเกิดว่าก้อนแรกเลยเงินเยียวยาจากประกันสังคมนะครับถ้าเกิดว่าเราได้รับมาเนี่ย 600,000 บาทเราก็เดบิตธนาคารเครดิตรายได้อื่น 600,000 เท่านั้นเองสำหรับเงินก้อนแรกจากประกันสังคมพอถึงสิ้นปีก็นำไปปรับปรุงในแบบภงด50หน้า3ข้อ13ว่ารายได้ได้รับยกเว้นและเงินก้อนแรกเนี่ยไม่ต้องสนใจว่าจะจ่ายในปีไหนอันนี้ไม่มีข้อห้ามในส่วนของเงินก้อนที่2นะครับส่งเสริมระดับการจ้างงานเนี่ยเวลาได้รับมาก็เดบิตธนาคารเดือนละ 600,000 2 เดือนนะครับแล้วก็เครดิตรายได้อื่นเดือนละ 600,000 2 เดือนเช่นกันและถ้าเกิดว่าเรานำเงินก้อนนี้เนี่ยไปจ่ายเป็นเงินเดือนเราก็เดบิตค่าใช้จ่ายเงินเดือน1.2 ล้านเครดิตธนาคาร1.2 ล้านซึ่งในฝั่งรายได้ก็ไปกรอกเป็นรายได้ที่ได้รับยกเว้นส่วนฝั่งค่าใช้จ่ายก็ไปกรอกบวกกับรายจ่ายที่ต้องห้ามก็เป็นศูนย์อยู่ดีนะครับเพราะกฎหมายเนี่ยเขาก็ให้เยียวยานายจ้างเท่านั้นเองแต่สิทธิทางภาษีสรุปแล้วเราก็ไม่ได้อะไรนะครับเพียงแต่ว่ากฎหมายเนี่ยเขียนไปเขียนมาคนอ่านแล้วก็งงวิธีแก้ปัญหาอีกทางหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเราบันทึกแล้วเนี่ยถ้าเราไม่อยากจะไปบวกกับรายได้คือไม่อยากหักออกรายได้แล้วไม่บวกกับรายจ่ายเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำอะไรก็เดบิตบันทึกรายได้ไปเครดิตรายได้ไปแล้วก็เดบิตค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปปรับปรุงอะไรกับแบบทั้งสิ้นก็ถือเป็นรายได้ของกิจการแล้วก็เป็นรายจ่ายของกิจการก็ได้เช่นเดียวกันสรุปแล้วเนี่ยเราไม่ได้ประโยชน์อะไรในมุมภาษีนะครับเพียงแต่รัฐเนี่ยช่วยในเรื่องของเงินเยียวยามากกว่าแต่เขียนไปเขียนมาปรากฏว่าคนทำบัญชีเนี่ยงงสรุปแล้วการยกเว้นรายได้เนี่ยทั้ง2ตัวแต่ว่ารายจ่ายเฉพาะตัวรักษาระดับการจ้างงานเท่านั้นเอง ทีนี้มันยังมีอีกเงินอีกก้อนหนึ่งในปี 64 เนี่ยนะครับซึ่งคนก็สงสัยก็คือโครงการจ้างเด็กจบใหม่ ซึ่งไม่อยู่ในเงื่อนไขยกเว้นรายได้ อันนี้ก็มีคนถามเข้ามา ตั้งแต่ 1 ตุลา63 จนถึง 31 ธันวา64 เนี่ยใครที่จ้างเด็กปริญญาตรีนะครับ ปวส ปวช ม.6 เนี่ยรัฐจะจ่ายให้ 50% ของเงินเดือน ซึ่งเพดานปริญญาตรี 7,500 เนี่ยเขาก็จ่ายให้ 15,000 เนี่ยก็จ่ายให้ 7,500 ไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยจะไม่ได้รับยกเว้นรายได้นะ ฉะนั้นเงินก้อนนี้เมื่อได้รับมาเนี่ยจะต้องเดบิตรายได้อื่น เช่นผมเคยยกตัวอย่างว่าถ้าเราจ่ายเงินเดือนเด็กปริญญาตรี 15,000 เนี่ยเราก็เดบิตเงินเดือน 15,000 เครดิตเงินสดหรือธนาคาร 7,500 แล้วก็เครดิตรายได้อื่นอีก 7,500 รายได้อื่นนี้ก็มาจากรัฐบาลจ่ายให้ ฉะนั้นเงินก้อนนี้ไม่ได้รับยกเว้นนะครับ หลายคนก็จะเอาเงินก้อนนี้ไปกรอกด้วยต้องระวังนะครับ ใครที่จ้างเด็กจบใหม่สำหรับโครงการจ้างเด็กจบใหม่ในปี 64 นะครับ